พญาครุฑ พญาครุฑคือลักษณะของสัตว์ปีกมีรูปร่างคล้ายนก มีขนาดตัวที่ใหญ่มาก เป็นสัตว์เทพในตำนานตามคติความเชื่อของฮินดู พุทธ และเชนค่ะ ทางคติฮินดู พญาครุฑนั้นคือพี่น้องต่างมารดาของพญานาค มีท้าวเวนไตรเป็นพญาครุฑที่มีเดชอำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลายค่ะ ทางคติพุทธ ครุฑจะเป็นลักษณะของมนุษย์ครึ่งนก มีจำนวนมากและมีอยู่หลายประเภทค่ะ ในคติไทยโบราณ เชื่อว่าพญาครุฑเป็นเจ้าแห่งนกทั้งปวง มีลักษณะลำตัวเป็นคน แต่มีส่วนหัวเป็นนกอินทรีบางคติเชื่อว่าครุฑนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรูหกค่ะ ในพระไตรปิฎกและฉบับไตรภูมิพระร่วงระบุว่าครุฑจัดเป็นสัตว์เดรัจฉานกลุ่มหนึ่ง เป็นลักษณะของสัตว์ที่มีสองขา มีขนาดตัวที่ใหญ่มหึมามาก โดยเฉพาะเวลากางปีก ในฉบับไตรภูมิพระร่วงจัดครุฑเป็นสัตว์เดรัจฉานชั้นพิเศษ คือเป็นกลุ่มของสัตว์เทพ เช่นเดียวกับพญานาคและสัตว์เทพอื่นๆค่ะ ครุฑจะมีความโดดเด่นเรื่องของอานุภาพและพละกำลังมหาศาล มีความแข็งแรงมาก บินได้รวดเร็ว และยังมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมอีกด้วยค่ะ ถ้าแบ่งครุฑตามการเกิดจะแบ่งได้สี่แบบค่ะ หนึ่ง ครุฑที่เกิดแบบโอปปติกะ คือเกิดขึ้นแล้วก็โตทันทีเลย จะเป็นครุฑชนชั้นสูง มีลักษณะความเป็นอยู่คล้ายเทวดา เป็นครุฑชั้นปกครอง มีบุญมาก และมีฤทธิ์มากที่สุดค่ะ สอง ครุฑที่เกิดแบบสังเสทชะ คือครุฑที่เกิดจากเหงื่อไคล สิ่งหมักหมมในคลองตมที่เปียกชื้น โดยไม่อาศัยครรภ์ของมารดา สาม ครุฑที่เกิดแบบชลาพุชะ คือครุฑที่เกิดจากครรภ์ของมารดา สี่ ครุฑที่เกิดแบบอัณฑชะ คือครุฑที่ฟักออกมาจากฟองไข่ค่ะ นอกจากนี้ยังแบ่งครุฑเป็นห้าประเภทตามลักษณะของรูปร่างค่ะ หนึ่ง ครุฑที่มีรูปร่างเหมือนคนทั่วไปแต่มีปีก สอง ครุฑที่มีตัวเป็นคนแต่มีหัวเป็นนก สาม ครุฑที่มีตัวเป็นคนแต่มีหัวและมีขาเป็นนก สี่ ครุฑที่มีตัวเป็นนกแต่มีหัวเป็นคน และ ห้า ครุฑที่มีรูปร่างเหมือนนกทั้งตัวแต่มีขนาดใหญ่ค่ะ ครุฑบางตนชอบผูกเวรกับนาค ชอบจับนาคกินเป็นอาหาร แต่จะเลือกนาคที่ไม่ใหญ่ไปกว่าตน ยามใดที่ครุฑบินไปจับนาคกลางแม่น้ำหรือกลางมหาสมุทร ถ้าเป็นครุฑที่มีขนาดใหญ่มาก ด้วยพละกำลังและความแรงของปีกที่กระพือ จะทำให้น้ำบริเวณนั้นแยกออกจากกัน มีรัศมีโดยรอบประมาณ หนึ่งร้อย โยชน์ได้เลยค่ะ แต่ก็ใช่ว่าครุฑนั้นจะสามารถจับนาคทุกตนกินได้หมดค่ะ ในพระไตรปิฎกระบุว่า ครุฑที่เกิดแบบอัณฑชะนำนาคที่เกิดแบบอัณฑชะไปได้ แต่จะนำนาคที่เกิดแบบชลาพุชะ สังเสทชะ และโอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เกิดแบบชลาพุชะนำนาคที่เกิดแบบอัณฑชะและชลาพุชะไปได้ แต่จะนำนาคที่เกิดแบบสังเสทชะและโอปปาติกะไปไม่ได้ ครุฑที่เกิดแบบสังเสทชะนำนาคที่เกิดแบบอัณฑชะ ชลาพุชะ และสังเสทชะไปได้ แต่จะนำนาคที่เกิดแบบโอปปาติกะไปไม่ได้ และสุดท้าย ครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะย่อมนำนาคที่เกิดทั้งสี่แบบไปได้ค่ะ ลักษณะที่อยู่อาศัยของเหล่าครุฑนั้น ในฉบับไตรภูมิพระร่วงระบุว่า เหล่าครุฑจะอาศัยอยู่ที่เชิงเขาสิเนรุ บริเวณเชิงเขาสิเนรุจะเป็นป่าใหญ่มีพื้นที่กว้างขวางมาก เป็นป่าไม้งิ้วตั้งเรียงรายอยู่มากมาย ต้นงิ้วแต่ละต้นจะตั้งตรงสูงสง่าและเรียงต่อกันอย่างเป็นระเบียบดูสวยงาม ในป่าไม้งิ้วนั้นมีต้นงิ้วหนึ่งต้นที่มีความสูงมากที่สุดเด่นเป็นสง่ามาก ในดินแดนนี้จะพบสระขนาดใหญ่มีความกว้างถึงสี่ร้อยโยชน์ สระนี้มีชื่อเรียกว่าสระสิมพรี ดินแดนนี้คือเขตที่อยู่ของเหล่าครุฑทั้งหลาย ส่วนวิมานและรังของครุฑนั้นจะตั้งอยู่บนยอดของต้นงิ้ว ครุฑบางตนมีอาหารและมีลักษณะความเป็นอยู่เหมือนดั่งเทวดาที่อาศัยอยู่บนชั้นสวรรค์เลยค่ะ ผู้ที่จะได้ไปอุบัติอยู่ในภพของครุฑนั้น บางคติเชื่อว่าคือผู้ที่ตอนเป็นมนุษย์ทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง การทำบุญเจือด้วยโมหะ ส่วนในพระไตรปิฎกระบุเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเป็นครุฑเอาไว้อยู่ค่ะ ครั้นมีภิกษุได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรหนอเป็นเหตุปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสหายของพวกครุฑที่เป็นโอปปาติกะ พระพุทธเจ้าตรัสตอบมีความหมายประมาณว่า บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองอย่าง คือทำทั้งกรรมที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เขาได้ยินมาว่าพวกครุฑแบบโอปปาติกะ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอยากเป็นครุฑโอปปาติกะ เขาจึงให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ให้ดอกไม้ ให้ที่นอนที่อาศัย หรือเครื่องประทีปต่างๆ เป็นต้น เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกครุฑแบบโอปปาติกะค่ะ ส่วนครุฑที่เกิดแบบอัณฑชะ ชลาพุชะ และสังเสทชะ พระองค์ก็ตรัสแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ